หลวงพ่อทอง เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บิดาชื่อนายบัวกล้าหาญ มารดาชื่อนางภูกล้าหาญ บ้านเดิมอยู่บ้านโนนสูง ตำบลวังหิน อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา อุปสมบทที่วัดสระแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ในขณะบวชเรียนที่วัดสระแก้ว ก็ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อคูณ โดยหลวงพ่อคูณได้เห็นว่า พระทองเป็นพระที่เงียบขรึม ไม่ค่อยพูดจา และเป็นพระที่เรียบร้อย ว่าง่ายสอนง่าย และมีความตั้งใจฟัง เมื่อหลวงพ่อกล่าวสอน เป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน และปฏิบัติตามได้อย่างสม่ำเสมอ จึงได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อคูณ ในการถ่ายทอดวิชา และพระคาถา รวมไปถึงการจารอักขระต่างๆในตะกรุดและเหรียญ หลวงพ่อคูณเห็นว่าความตั้งใจเรียนของพระทอง พร้อมการหมั่นสาธยายมนต์ต่างๆ ที่หลวงพ่อเคยสอนไว้ เมื่อหลวงพ่อคูณเห็นว่าพระทองควรแล้ว ที่จะได้รับการถ่ายทอดในเรื่องการปลุกเสกพระ หลวงพ่อคูณก็สอนให้ สอนให้หมดทุกอย่าง รวมไปถึงการนั่งสมาธิ เพื่อให้จิตมีกำลังแน่วแน่ ก่อให้เกิดอานุภาพต่อสิ่งที่ท่านกำลังอธิษฐานจิต ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หลวงพ่อคูณเห็นว่าพระทอง ควรแล้วที่จะต้องนำวิชาที่มีออกมาใช้บำเพ็ญประโยชน์ จึงได้ให้ร่วมปลุกเสกเหรียญหลวงพ่อคูณ ปี สองห้าหนึ่งเจ็ด ด้วย หลวงพ่อทองจัดได้ว่าเป็นพระที่ใกล้ชิดหลวงพ่อคูณ และถือว่าเป็นพระอุปถากรูปหนึ่งที่มีความใกล้ชิดหลวงพ่อคูณเป็นอย่างมาก ไม่ว่าหลวงพ่อคูณท่านจะเดินทางไปไหน จะย้ายไปจำพรรษาที่ใด ก็จะมีหลวงพ่อทองติดตามไปด้วยทุกที่เรื่อยไป มีอยู่ครั้งหนึ่ง ท่านไมตรีบุญสูง ได้นิมนต์หลวงพ่อคูณ ให้ไปจำพรรษาที่วัดหาดลาวัย จังหวัดภูเก็ต หลวงพ่อทองก็ได้ติดตามไปจำพรรษาอยู่ด้วย เป็นเวลาหนึ่งพรรษา และได้เดินทางกลับมาที่วัดสระแก้วอีกครั้ง พร้อมหลวงพ่อคูณ หลังจากนั้นก็ได้ติดตามหลวงพ่อคูณไปทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดชลบุรี จังหวัดลพบุรี อำเภอชัยบาดาล จังหวัดเชียงใหม่ และสุดท้ายก็มาจำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา และได้ช่วยพัฒนาวัดบ้านไร่ จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หลวงพ่อคูณเห็นว่าพระ